เอ้ยเพื่อนมาดิกลับไปเล่นเกมดีกว่าวะ
ได้ดิเพื่อนจัดไป
เอาดิเอาดิจัดไปเว้ย
เอ้ยเพื่อนมาเดี๋ยววะอยู่ทำไมเนี่ย
เฮ้ยกูอยากกินกล้วยว่ะเพื่อนเราเข้าไปเอากล้วยกันได้มะวะ
อยากกินก็ไปซื้อเอาที่ตลาดดีวะ
กูไม่มีตังค์ กล้วยวัดนี่แหละ ของฟรี เข้าไปเด็ดเอาเลย
เออน่าสนใจว่ะ เฮ้ยพวกมึงอยากกินกล้วยกันเปล่าวะ
เอาดิ จัดไป
เออเข้าไปข้างในกันก่อนเว้ย มามา เฮ้ยนั่นไงเจอกล้วยละ เข้าไปเด็ดเลย ไปแบ่งกันด้วยเพื่อน เอ้ย เฮ้ยอร่อยจังเลย
พวกมึง กล้ามาขโมยกล้วยกูกินเหรอวะ ไม่ขออนุญาตก่อนด้วย อย่างนี้ ต้องสั่งสอนสักหน่อยแล้ว
อร่อยจังเลย อืมอร่อยจริงๆเอามีอีกคงเด็ดมันมากกว่านี้อีก
โยม ทำอะไรเนี่ย
ทำไมเหรอครับ พวกเรากินไม่ได้เหรอแค่นี้ อยากว่างไปอะไรได้น่า
เฮ้ย พวกเราไม่ได้ตั้งใจขโมยนะครับ เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้ก็ได้
ไม่ใช่อย่างนั้น แต่กล้วยในวัดนี้ ห้ามเด็ดมากินเด็ดขาด โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตก่อน
แล้วผมต้องขออนุญาตใครอ่ะ กล้วยแค่นี้เอง ถ้าซื้อที่ตลาดมันก็แค่ห้าบาทสิบบาทเท่านั้นแหละ
มึงกล้าขโมยกล้วยกูเหรอ
อ้าวเฮ้ย ชิบหายแล้ว หนีเร็ว
เอ้ยมึงทำเพื่อนกูทำไมวะ
พวกมึงขโมยกล้วยกู ตายซะ
เอ้ยชิบหายแล้ว มึงเป็นผีเหรอวะ
เฮ้ยสวยแล้วอ่ะพวกเรา เอาไงดีวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนหนีเร็ว
เฮ้ยมันเอาอีกแล้วว่ะ เดี๋ยวมันต้องโผล่มาข้างหลังอีกแน่เลย
สวยแล้วเพื่อน ผมคืนกล้วยตอนนี้ยังทันไหมครับ
ไม่เอา ฉันจะเอาชีวิตพวกแก
ชิบหายแล้วว่ะเพื่อน สวยแล้วเว้ย แล้วต่อไปต้องเป็นกูแน่เลย
ไม่ต้องห่วง อาตมามาช่วยแล้วโยม
ทำไมพระไม่อยู่ส่วนพระวะ
อาตมาทนดูโยม เกาะกรรมทำเข็นอีกต่อไปไม่ได้แล้ว
ก็มาดิวะหลวงพี่
ไปผุดไปเกิดซะเถอะโยม อาตมาไม่อยากทำแบบนี้เลย แต่มันต้องทำ
นี่ผมรอดแล้วใช่ไหมครับหลวงพี่ ขอบคุณมากๆนะครับ แต่เพื่อนผมตายหมดเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวอาตมาชุบชีวิตให้
อู้ขอบคุณมากๆเลยครับ